นิทานอีสป เรื่อง กบเลือกนาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บึงเล็กๆอันแสนอุดมสมบูรณ์ มีฝูงกบหลายครอบครัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขมาเนิ่นนาน โดยไม่มีใครมารบกวน และไม่มีใครคอยมาควบคุม อยากทำสิ่งใดก็ทำได้ตามความต้องการ แต่แล้ววันหนึ่ง กบวัยรุ่นเกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่พวกตนเป็นอยู่ไม่ใช่วิถีชีวิตที่ดีนัก มันจึงขอให้กบทุกตัวมาประชุมร่วมกัน ขอบคุณฝูงกบทุกๆตัวที่มาประชุมในวันนี้ กบวัยรุ่นกล่าว พวกเราเคยอาศัยกันแบบอิสระมาเนิ่นนาน แม้จะไม่มีปัญหาน่ากังวลใจมากนัก แต่ฉันคิดว่าควรจะมีหัวหน้าและกฎหมายมาปกครองพวกเรานะ เมื่อกบวัยรุ่นเอ่ยเรื่องที่อยากแถลง คุณลุงกบตัวหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมาว่า แล้วใครกันเล่าที่จะมาเป็นเจ้านายของเราและออกกฎหมายเหล่านั้น กบวัยรุ่นครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง แล้วจึงตอบออกมาว่า เอาอย่างนี้ ฉันจะไปขอจากเทพจูปิเตอร์ให้ ท่านต้องช่วยจัดการได้แน่ กบทุกตัวล้วนเห็นด้วยกับความคิดนี้ เช้าวันต่อมา กบวัยรุ่นได้ออกเดินทางไปพบเทพจูปิเตอร์ เมื่อไปถึง ท่านก็ต้อนรับกบน้อยตัวนี้เป็นอย่างดี อุตส่าห์เดินทางมาไกลขนาดนี้ เจ้ามีเรื่องอะไรให้เราช่วยหรือกบน้อย เทพจูปิเตอร์ถามด้วยความเป็นห่วง ฝูงกบของพวกกระผมไม่มีผู้ปกครองหรือกฎหมายอะไรเลยขอรับ ผมเลยอยากให้ท่านช่วยมอบหัวหน้าให้สักคน กบวัยรุ่นขอร้อง โธ่ นึกว่าเรื่องอันใด ที่แท้กบอย่างเจ้าก็อยากมีเจ้านายบ้างนี่เอง ท่านเทพจูปิเตอร์พูดแบบยิ้มยิ้ม เอาอย่างนี้ เจ้าเดินทางกลับไปเถิด เราได้ส่งเจ้านายที่จะคอยปกครองฝูงกบไว้ที่บึงแล้ว กบวัยรุ่นได้ยินดังนั้นจึงตื่นเต้นดีใจ พร้อมกล่าวขอบคุณ ขอบพระคุณท่านเทพมาก กระผมจะไม่มีวันลืมพระคุณนี้เลย เมื่อกบวัยรุ่นเดินทางกลับมา ก็เห็นฝูงกบทั้งหลายต่างไปยืนรุมล้อมกันที่กลางบึง สิ่งที่พวกมันล้อมกันก็คือขอนไม้ที่ลอยลงมาจากฟากฟ้า โดยไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร แต่เจ้ากบวัยรุ่นรู้ได้ทันทีว่าสิ่งนี้คือเจ้านายใหม่ของพวกมันนั่นเอง พี่น้องกบทั้งหลาย สิ่งที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ขอนไม้ธรรมดาธรรมดา แต่นี่คือเจ้านายใหม่ที่เทพจูปิเตอร์มอบให้กับพวกเรา กบวัยรุ่นบอกอย่างตื้นตันใจ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เจ้านี่เก่งไม่เบา ส่วนเทพก็ช่างมีเมตตาต่อพวกเราเหลือเกิน คุณลุงกบชื่นชมความพยายามของกบวัยรุ่น แล้วกบทุกตัวต่างโห่ร้องดีใจ พร้อมคำนับขอนไม้ ผู้เป็นเจ้านายใหม่อย่างปลื้มใจ เวลาผ่านไปหลายวัน เจ้านายคนใหม่ได้แต่นอนเฉย แม้ว่าจะมีกบตัวน้อยขึ้นไปกระโดดโลดเต้น เจ้านายขอนไม้ก็ไม่ว่าอะไร ทำให้ฝูงกบกลับมาประชุมกันอีกครั้ง ทำไมเจ้านายใหม่ของเราถึงไม่พูดหรือทำสิ่งใดบ้างเลยล่ะ คุณลุงกบถามกับวัยรุ่น ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละคุณลุง เอาแบบนี้ไหม ฉันจะไปขอนายใหม่กับเทพจูปิเตอร์อีกครั้ง เผื่อท่านจะหาเจ้านายที่ดีกว่านี้มาให้ ว่าแล้วเจ้ากบก็ออกเดินทางไปพบท่านเทพทันที มีเรื่องอะไรอีกเล่า เจ้ากบน้อย ท่านเทพจูปิเตอร์ถามด้วยความสงสัย คือกระผมอยากจะขอเจ้านายใหม่ครับ เจ้านายที่ท่านส่งมาให้ตอนนั้น วันๆไม่เห็นทำอะไรเลย กบวัยรุ่นร้องขอ ได้สิ อยากมีนายใหม่ เพราะไม่พอใจคนเก่าใช่ไหม เทพจูปิเตอร์พูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ใช่ครับ กบตอบรับ อ้าว กลับไปที่บึงเถิด เราส่งเจ้านายใหม่ไปให้แล้ว ได้ยินอย่างนั้น เจ้ากบจึงกล่าวขอบคุณและจากไปทันที พอเดินทางมาถึง เจ้ากบวัยรุ่นก็ตกใจ เพราะเจ้านายใหม่ของพวกมันคือนกกระสา ซึ่งตอนนี้ได้วิ่งไล่กินกบไปแล้วหลายตัว กบในฝูงต่างอยู่อย่างหวาดกลัว พลางคิดว่าควรพอใจในสิ่งที่ได้มาแต่แรก ไม่ควรขอสิ่งใดให้มากความจนเกิดเรื่องราวน่าสลดแบบนี้เลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การไม่มีเจ้านายมาคอยปกครองเลย ยังดีกว่าให้คนนิสัยโหดร้ายมาคอยควบคุมและอีกแง่คิดคือ ความต้องการที่ไม่รู้จักจบสิ้น อาจนำภัยมาสู่ตนเองได้